ก็ประมาณ 2,000 กว่าไม้อะ
มันไม่ทันนะพี่
ลูกค้าทานแล้วต้องติดใจทาน
บางคนซื้อที 14 ชุดอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหน ค่ะ
ติดเตาไม่ทัน
ติดเตาไม่ทันลูกค้าก็รอแล้วค่ะ
แล้วลูกค้ามามุงอย่างเงี้ยเนี่ยเมื่อก่อนนี้ก็1,000 กว่าไม้เราก็ว่าดีใจแล้วเนาะตอนนี้ 2,000 ต้นๆชื่อร้านวรรณีหมูสะเต๊ะค่ะ
ขอบคุณได้เลยค่ะ
ทำไมย้ายไปอยู่ตรงนี้อ่ะ
ที่จอดรถเยอะจอดได้หมดเลยสะดวกกว่าตรงนู้นเยอะขอบคุณมากเลย
จอดได้หมด
ขายดีมาก
ลูกค้าตามหมูตอนนั้นต้องแจกบัตรคิวเนี่ยตั้งแต่ลง AYUTTHAYA GUIDE อ่ะ
เท่าไหร่ดีคะพี่ เท่าไหร่ดีคะ เท่าไหร่นะคะ ค่ะ ค่ะ สั่งได้เลยค่ะ
10 ไม้60 15 ไม้90 20 ไม้120ค่ะทำไม่ทันลูกค้าลูกค้าไม่อยากคอยนานๆ
มันไม่ทันนะพี่
จริงเหรอ
จริงค่ะ
จริงค่ะ
ขายไม่ทันค่ะ
พี่ต้องมาตอนที่หนูยุ่งๆก็อยู่บนรถก็ได้เดี๋ยวเราก็ไปส่งให้ถึงรถจะได้ไม่ต้องลงหรือว่าโทรมาว่าเดี๋ยว
ค่ะ สั่งได้เลยค่ะ 10 ไม้10 ชุดค่ะรับตอนไหนคะ
กี่โมงมาเอา กี่นาทีมาเอา
4:30 5 โมงได้ค่ะ ค่ะ เมื่อวานหมูเยอะมากเลย
ตอนนี้ 2,000 ต้นๆ
รับเท่าไรสั่งได้เลยนะคะ
ค่ะหนูขายจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะวรรณีหมูสะเต๊ะตลาดแกน
เหมือนเดิมพี่เหมือนเดิม
5 ชุดค่ะ
5 ชุด600
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ 098-557-6509 ค่ะขอบคุณมากนะคะ เปิดมา 20 ปีแล้วค่ะไม้ละ6 บาท10 ไม้60 15 ไม้ 90 20 ไม้120
ค่ะ 120 อ่ะ
ทำไมย้ายไปอยู่ตรงนี้อ่ะ
พอดีตรงนู้นรับหลายร้านก็เลยไม่สะดวกที่จอดรถก็เยอะ จอดได้หมดเลยสะดวกกว่าเยอะ
จอดได้หมด แล้ววันหนึ่ง2,000ไม้นี่หน้าร้านอย่างเดียวหรือสั่ง
ใช่ค่ะหน้าร้านแล้วก็มีบางครั้งที่ โรงงานหิ้ว
อ๋อ
แล้วเขาไปบวกเพิ่มเอาเราก็ขายเราปกติเราก็ส่งให้บางทีเราก็แถมให้ เพราะว่าน้ำใจนิดๆหน่อยๆของเรา
ได้ค่ะ
แต่ก็มีรับสั่งทำนะคะถ้าเกิดจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่วันเกิดอะไรประมาณนี้ค่ะแต่มันก็ต้องประมาณสัก200-300 ไม้อะไรอย่างเงี้ยเพราะบ้านหนูอยู่ไกล
30 ไม้สักครู่นะคะพี่
หมักเอง เสียบเองน้องเสียบลูกเสียบน้าเสียบ เสียบ3 คน
โอ้โหครัวเรือนเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วก็มีลูกพี่สาวลูกน้าสาวมาช่วย
ตัดไก่ย่างพี่
ทุกคนมีหน้าที่หมด ก็หมูมันจะนุ่ม ค่ะน้ำจิ้มมันก็จะอร่อยเข้มข้นกะทิธรรมดาเนี่ยค่ะคือว่าเราจุ่มกะทินี่มันก็จะพอย่างก็จะหอม ก็จะเพิ่มความนุ่มให้หมูด้วยจะได้ไม่แห้งเวลาย่างแห้งๆก็ไม่อร่อย
อันนี้มีลูกค้าที่เขารับอยู่เขาจะโทรมาสั่งล่วงหน้าค่ะ แล้วก็มารับ
อันนี้ก่อนจะมาก็มีลูกค้าสั่งไว้1,000 บาทไปส่งเขาแล้ว ได้ค่ ชื่อร้านวรรณีหมูสะเต๊ะ ตลาดแกรนด์ร้านเจ๊เอ๋หมูสด
คือเลี้ยวปากซอยมาชิดซ้ายได้เลย
ใช่ค่ะค่ะหนูขายจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ 0985576509 ค่ะ